เรื่องจริง Night Life กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของเรื่องจริง Night Life นะครับผมคุณผู้ชมเขาจะบอกว่าหลายคนเนี่ยอาจจะเห็นข่าวคราวต่างๆของไอซ์นะในช่วงที่ผ่านมาว่าเฮ้ยชีวิตเธอถึงแม้วันนี้จะดูมีความสุขจะสวยขนาดนี้ผ่านมรสุมที่หนักมากมาก็หลายครั้งครั้งนี้หนักที่สุดไหม
ก็เรียกได้ว่าหนักหนักที่สุดก็ได้ค่ะ
อืม
เพราะว่ามันมันหลาย
มัน
ๆ อย่างพร้อม ๆ กัน
ส่งผลกระทบอะไรกับเราบ้างอะร่างกายจิตใจความรู้สึก
ทุกอย่างเลยค่ะทุกด้านร่างกายด้วย
อืม
จิตใจด้วย
อืม
ความรู้สึกทุกอย่างเลย แล้วก็ถ้ามันเอฟเฟกแค่ตัวไอเองอาจจะไม่เป็นไร แต่คือพอเอฟเฟกครอบครัวปุ๊บไอจะเริ่มแบบไม่ได้ละ
อืม
เรื่องนอกบ้านไหว แต่เรื่องในบ้านเนี่ยไม่ไหวละ เป็นห่วงความคิดเป็นห่วงความรู้สึกของเขาของคุณพ่อคุณแม่หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วอะไรทำให้เรากลับมาสวยและเก่งได้แบบวันนี้
ในเวลาที่ทุกคนอ่อนแอหมดเลยอะคือคุณพ่อก็ไม่ค่อยสบาย คุณแม่ไม่สบาย
อืม
ซึ่งถ้าไอซ์ไปอีกคนนึงก็คือกลายเป็นว่าไม่มีใครที่จะลุกขึ้นมาสู้อีกครั้งหนึ่งก็คือไอซ์ก็ต้องเป็นอืมเสาหลักที่บ้านเพื่อที่จะแบบยืนขึ้นมาแล้วก็โอเค
อืม
เรากลับมาทำงานเรากลับมาทุกอย่างเปลี่ยนใหม่
อืม
ขึ้นขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง
แล้วคิดว่าเราทำได้ดีไหม
กำลังเริ่มต้นด้วยดีนะคะหนูว่า
ดีอ่าขออนุญาตสรุปสั้นๆกันละกันให้ไอซ์เป็นคนตอบเองว่าแต่ละเรื่องเนี่ยมันจบยังไงไซยาไนด์สรุปว่าเราผิดไหม
ไซยาไนด์เอ่อไม่เกี่ยวกับเอ่อเกี่ยวข้องกับในคดี แต่ว่าก็ไปให้เขาเรียกว่าให้ปากคำกับตำรวจ
อืม อืม
ในในฐานะของพยาน
อาการป่วยของคุณพ่อคุณแม่
อยู่ในขั้นรักษากำลังทั้งคุณพ่อด้วยคุณแม่ด้วยทั้งคู่ค่ะ
อืม ณวันนี้ที่เราถ่ายเรื่องจริงในไลฟ์สภาพร่างกายและจิตใจของเราเป็นไงบ้าง
ตอนนี้ดีตอนนี้ดีขึ้นเยอะกว่าช่วงที่ผ่านมามากๆเลย เพราะว่าได้กำลังใจจากหลายๆคนไม่ว่าจะเป็นพี่ๆน้องๆแฟนคลับเพื่อน
อืม
คุณพ่อคุณแม่ คือทุกคนก็คอยที่จะแบบถามเราว่าเป็นอะไรไหมสบายดีไหมตอนนี้เป็นยังไง
อืม อืม
คือแค่แค่คำถามหนูก็รู้สึกว่าเขาใส่ใจเราแหละ
อืม
เขาเขาต้องแคร์เรานะเขาถึงจะถามเราแบบนี้ได้อะไรเงี้ยอันนี้ก็เหมือนเป็นพลังบวกอีกอย่างหนึ่งที่ไอได้รับมา
มรสุมชีวิตครั้งนี้คือมันดูเหมือนทุกอย่างแย่ไปหมดเลยแต่มันทำให้เราได้ปลดล็อกกับคนรอบตัวเราด้วยเหรอหมายถึงเปิดใจ
ค่ะ ใช่ใช่ใช่
คุยกันมากขึ้น
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะในครอบครัวไอเอง ทั้งคุณพ่อคุณแม่จะเป็นคนที่ไม่ค่อยพูด ถ้าไม่ถ้าไม่แบบสุดแล้วจริงๆจะไม่พูด
อืม
ตัวไอเองเป็นเหมือนกัน
อืม
ทั้งสามคนเลย ถ้าไม่ไหวจริงๆถึงจะแบบโอเคเราคุยกันหน่อย แต่ถ้ายังไหวอยู่เขาจะไม่เขาจะอดทนเขาจะไม่พูดอะไรทั้งสิ้น
อืม
ไอซ์ก็เป็นคุณพ่อก็เป็นคุณแม่ก็เป็น
อืม
พอตอนนี้เกิดปัญหาขึ้นเราก็เลยต้องคุยกันเยอะขึ้น
อืม
ก็ได้มีการแบบอ๋อคุยกันนะ หลาย ๆ เรื่องที่เราแบบบางทีไม่ได้แชร์กันเลย แต่เราก็กลับมาแชร์ในทุก ๆ เรื่องจริง ๆ ในตอนนี้ เพราะว่าไอรู้สึกว่าการที่เราได้สื่อสารกันอะมันเป็นอะไรที่สำคัญมาก
อืม
ไม่ว่าจะกับใครก็แล้วแต่ พอเราได้รู้ว่าเขาเป็นยังไงเราเป็นยังไงมันมันกลายเป็นว่าเราได้ได้แชร์ความรู้สึก แล้วมันก็แบ่งเบาความรู้สึกของเขาและเราได้เหมือนกัน
อืมดีใจด้วยนะพี่ก็ตามข่าวอยู่แล้วก็ผ่านอะไรมา ผ่านอะไรหนักๆมาแล้วก็มามีวันนี้ได้อะ
ค่ะ
ถ้ามองย้อนกลับไปวันนี้ เราได้บทเรียนอะไรจากเรื่องนี้
ได้บทเรียนเยอะเลยค่ะ หลายอย่างเหมือนไอ้เริ่มมาเป็นเหมือน เหมือนถ้าเทียบได้ก็เหมือนตายแล้วเกิดใหม่อีกรอบหนึ่งอะค่ะ
อืม
เหมือนกับว่าเรา ได้มองย้อนกลับไปในอดีตว่าเราเราเป็นมายังไง เราผ่านอะไรมาบ้าง
อืม
เรามีอะไรที่ภาคภูมิใจ เรามีอะไรที่เสียใจ เรามีอะไรที่ต้องปรับปรุง มันก็กลายเป็นว่าเราได้เหมือนมีโอกาสอีกครั้งหนึ่งอะที่เราจะได้กลับมาดูแลตัวเอง ดูแลครอบครัว
อืม
แล้วก็ กลับมาทำงานเต็มที่
ต้องบอกว่าเธอนี่เก่งมากเลยนะครับผ่านเรื่องราวต่างๆมาได้อย่างเข้มแข็งนะจะบอกว่ามนุษย์เราครับมันมีวันที่เราท้อเหนื่อยทุกคนไปได้เหมือนกันหมดแต่ว่าเรามองคนที่อยู่ข้างๆเรารักเราให้กำลังใจกันเนี่ยมันจะเหมือนกับเป็น พลังให้เราลุกได้เดินต่อไปเหนื่อยนะก็นอนพักตื่นเช้ามาก็ค่อยไปต่อจะบอกว่าทุกคนที่นี่และแฟนคลับของไอซ์ทั้งประเทศเนี่ยน่าจะเป็นกำลังใจที่ให้กับไอซ์และครอบครัวด้วยสุดท้ายพี่เปิดโอกาสเลยกล้องหนึ่งกล้องสองกล้องสามกล้องสี่สี่ตัวอยากฝากของอยากขายของอะไรจัดไป
ไม่ยังไม่มีของให้ขายนะคะตอนเนี้ยค่ะ
<laughs>
แต่ว่าในอนาคตถ้าเกิดว่ามีธุรกิจยังไงก็ฝากด้วยนะคะ
แค่นี้
<laughs> ใช่ค่ะเออแล้วก็ถ้าใครจะติดต่องานมาก็พร้อมเต็มที่เลยนะคะ รับได้ทุกอย่างนะคะ ไม่เกี่ยงค่ะ ได้หมดค่ะ
อ่าเดี๋ยวทีมงานขึ้นเบอร์ให้ข้างใต้ด้วยกันละกันนะ
<laughs> คือ ติดต่อได้เลยค่ะ
ติดต่อผู้จัดการใช่ไหมอ่ะ
ค่ะ
ตามเบอร์นี้เลยนะครับคุณผู้ชมครับเรื่องราวต่างๆเนี่ยทำให้เรียนรู้และค้นพบบทเรียนในชีวิตนะคิดว่าวันนี้ทุกคนน่าจะได้พลังดีๆแล้วล่ะผ่านมุมมองของไอซ์ปรีชญานั่นเองไอซ์ขอบคุณมากๆนะที่ให้เกียรติกับเรื่องจริง
ขอบคุณค่ะ
NightLife ของเรานะครับหมดเวลาแล้วครับเจอกันใหม่คืนเสาร์หน้าสี่ทุ่มครึ่งช่อง เจ็ด เอช ดี คืนนี้หลับฝันดีแล้วก็ราตรีสวัสดิ์ครับ